เต็มปากตัวนี้ ปาก แรงดีแรงดี โอ้โห โดดเลยท่านผู้ชม โดดเลยไม่อยู่ได้ไง อย่างวะ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาทุกท่านนะครับผมพบกันอีกครั้งกับซารีบัด Channal นะฮะ วันนี้เรามาตกปลาช่อนกันอีกสักหนึ่งทริปนะครับ กับหมายที่เราเคยมากันแล้วนะทุกคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตา แต่ทริปนี้เรามาแต่เช้าหน่อยเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนถือศีลอดนะของคนอิสลาม ถ้าเรามาตอนกลางวันนี่ไม่ไหวแน่ๆโอเคไปไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวเราไปลุ้นผลงานกันนะครับผมไป โอ้ มันบอก ไปได้ไงอ่ะ โอ้ กัดถนัดเลย กล้องเห็นไหมล่ะ โอ้ดูดิ โอ้โห อะไรวะ อะไรวะเหยื่อตัวนี้ <laughs> วัดไม่อยู่เฉย แย่งกันกัดเลยนะครับ แย่งกันกัดเลยนะครับ แย่งกันกัดเลย โอ้หลุมนี้เยอะ อยู่นะฮะ แต่มุดหญ้าอยู่ โอ้แรงดีแล้วแหละ แรงดีแล้ว แรงดีแรงดี ไม่ยอมง่ายๆไม่ยอมง่ายๆแรงดีครับ มาแล้วตัวแรก มาแล้วตัวแรกดูไซส์ บ้าวันนี้ ดูไซส์ท่านผู้ชม แย่งกันกัดเลยนะเมื่อกี้นะ เมื่อกี้แบบ กัดลงไปแล้วก็แก้สายฟู่อยู่ใช่ไหม อีกตัวหนึ่งกระโดดใส่อีกตัวหนึ่งกระโดดหนีเลย ดูไซส์นะ นี่นะฮะก็เป็นกบยาง SH นะฮะ กัดเต็มปากเต็มคำไซส์นี้น่าจะมีดันโลนะตัวนี้ นะฮะ ก็เข้ามุมปากงี้เรียบร้อยครับไม่ต้องกลัวสายขาด สายดีเลยฮะ โอเคไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อ โดนแล้วนะครับ เต็มปากตัวนี้ ปาก โอ้ ขึ้นได้ไหม ได้ไหม ขึ้นได้ไหม เดี๋ยวติดยา อึ๊บ ใส่ดีใส่ดี อัช โอ้โห สวยๆตัวที่สอง ใส่ดีนะ กับกระดี เต็มข้ามมากระดีใบหลิวนะฮะนี่ นี่เห็นหน้าตาเหยื่อชัดๆนะ นี่เต็ม3ขอเต็ม2ขอเลย นะ ไซส์ดีตัวนี้ดันโลครับ ตีละตะลิ่งนะฮะว่าช่วงนี้ตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าๆอยู่ตีละตะลิ่ง ตีลากอยู่ 3-4 ไม้กัดเลยลากช้าๆละตะลิ่ง ตอนนี้ผิวน้ำมันไม่เอามันเหมือนแบบโดนไปตัวหนึ่งแล้วมันเข็ด มันเลยไม่เอา นะ โอเคถ่ายรูปกัน ติดนะคายปลาหมอแบนหนูปลาหมอแบนโตไปเลยท่านผู้ชม <laughs> ดูปลาหมอแบน หรืออีกชื่อนึงเขาเรียกว่าปลาหมอช้างเหยียบนะฮะ โอ้โหใช้สวยนะใช้ฝ่ามือเลยนะ เดี๋ยวปลดเหยื่อเราก่อน อัลลอฮ์ กัดเมื่อกี้ แต่เหมือนเหยื่อจะใหญ่เกินปลาหรือยังไงไม่รู้เหยื่อล่นเลย ลองใหม่ลองใหม่เนี่ยแม่งแอบอยู่ในเนี่ย ในกอหญ้า อุ้ย อุ้ยอยู่วะเนี่ย โอ้โหดุจริง ดุจริงดุจริง ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ ได้มา2หน่วย โอ้แต่ตอนนี้แดดร้อนเหลือเกินไม่ไหวแล้ว ตอนนี้ก็เวลา 10 โมงแล้วนะ ได้มา2หน่วยนี่นะฮะ ไซส์นี้นะ ไซส์ดีเลย ไซส์ประมาณดันโลนิดๆหรือไม่ก็โลนึงเนี่ยฮะนี่นะ เทียบกับลอกแล้วกัน นะฝ่ามือ ไซส์ดีอยู่ โอเคสำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับไม่ไหวแล้วตอนนี้บทจะแตกแล้ว